สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาปลูกมะนาวนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันพืชมงคลนะครับ ประจำปี 2563 นะครับ ก็ปลูกไปหลายอย่างแล้วนะครับ มีปลูกกล้วยปลูกมะม่วงนี่ท่านดูต้นมะม่วงต้นนี้ปลูกเรียบร้อยนะครับนี่สวยงามไหมครับนี่ในนี้มีมะม่วง3ต้นนะครับ 3,000 <laughs> เอาใส่กระถางนะครับ เพาะด้วยเม็ดนะครับ เพาะด้วยเม็ดใส่กระถางแล้วก็เอามาปลูกนะครับ ก็จะมาปลูกในโคกหนองนาผมเนี่ยนะฮะนี่โคกนะครับนี่โคกโซนนี้จะเป็น ปลูกป่านะครับ ก็คือ <coughs> เป็นป่าไม้พอกินนะครับ ไม่ใช่พอใช้ เพราะว่าถ้าไม้พอใช้นี่พวกไม้สักไม้อะไรเราปลูกไม่ได้นะฮะ ตรงนี้ก็เลยจะเป็นโคกไม้กินนะครับ ไม้พออยู่พอกินนะครับ นี่หนองครับนี่หนองผมนำหนองไว้2ที่ หนองนี้มาจากไหนนะครับ นั่นฮะนี่คือท่อน้ำที่ผมต่อออกมานะครับ ท่อน้ำนี้เป็นท่อน้ำทิ้งสำหรับซักผ้านะครับ ซักผ้ามาทิ้งน้ำเปล่าๆนะครับ ผมก็ลงมาเป็นน้ำหนองนะครับ ไหลลงมาเลยใส่หนองนะครับ มีหนองที่หนึ่งหนองใหญ่นะครับนี่ใหญ่เป็นโมเดลนะครับ หนองที่สองครับเป็นหนองนะหนองต่ำนะครับหนองต่ำสำหรับเก็บน้ำนะครับ แล้วก็ ระหว่างนี้ผมก็จะมีหลุมในคลองครับ มีหลุมในคลองหลุมในคลอง นะครับ อันนี้เป็นคลองนะครับ เราไม่ทำลึกเพราะว่าน้ำเราน้อยนะฮะ หลุมในคลองแล้วก็จะเป็นคลองส่งน้ำไปใส่ต้นไม้ นะครับ แล้วผมจะทำยาวต่อไปถึงโน่น นะครับ ตรงถุงครับพลาสติกนะครับสำหรับปลูก ผมจะเอาพวกผักมาปลูกนะครับ ผักมาปลูก ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการปลูกมะนาวนะครับ ปลูกมะนาว ก็ในนี้ผมผสมไปแล้วนะครับ ก็คือปุ๋ยไบโอชา ซึ่งเป็นปุ๋ยที่เราเอามา เผาด้วยระบบถังแก๊สไบโอชานะครับ เผาแล้วก็ผสมกันไปนะครับ แล้วก็มีขุยมะพร้าวนะครับ มีขุยมะพร้าวนะครับ ผสมกับดินนะครับ อัตรามาตราส่วนนะครับ มาตราส่วนก็ ดิน1ส่วนนะครับ ขุยมะพร้าวนะครับ อีก1ส่วน แล้วก็ ไบโอชา2ส่วนนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าขุยมะพร้าว1ส่วนนะครับ เพราะว่าผมวางแผนว่าผมจะเอากากถั่วนะครับ เปลือกถั่วนะครับ มาผสมด้วย มันปกติแล้วนะครับ มันจะมีส่วนผสมนี่1 2 3นะครับ คือ1ดิน นะครับ2มูลสัตว์นะครับ แล้วก็3คือพวกขุยมะพร้าวหรือว่าเปลือกถั่วหรือว่า เศษฟางเศษแกลบนะครับ โอเคนะครับ อันตอนนี้ผม ผสมไปแล้วตามที่ผมนำเรียนนะครับ การขุดหลุมนะครับ ผมก็ขุดหลุมลึก ให้ลึกกว่าขนาดกระถางขนาดต้นไม้ที่เราจะมาทำนะครับ ปกติแล้วก็จะศอกคูณศอกครับ นะครับ ขุดหลุมศอกคูณศอกโอเค เดี๋ยวผสมดินต่อกันเลยนะครับ คุณ เปลือกถั่วมาเลยครับ ตอนนี้นะครับผสมไปเรียบร้อยส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาเปลือกถั่วมาผสม ครับ ทำไมผมถึงเอาเปลือกถั่วเทรอบนอกโดยที่ยังไม่ผสมอีกส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวตอนนี้เอาต้นพันธุ์ออกจากกระถางก่อนนะครับ ก็ใส่ไว้ประมาณ2 เดือนนะครับต้นนี้ เดิมทีใส่ถุงมาประมาณ4 อาทิตย์คือ1 เดือนนะครับแล้วก็เอามาขยายใส่กระถางนะครับอีก2 เดือนนะครับ เพื่อที่จะมาปลูกวิธีการ นะครับบางคน มองว่าเอ๊ะในกระถางใหญ่จะออกยังไงนะครับตัดกระถางไหมนะครับไม่ต้องนะครับก็ให้ท่านนะครับเอามือเนี่ยสองนิ้วเนี่ยครับทำเป็นง่ามมือนะครับ มาดูใกล้ๆเลยครับ มาสอดรับกับตรงนี้นะครับ นี่ครับทำง่ามมืออุ้มไว้แบบนี้แล้วก็แผ่มือออกกว้างๆนะครับ ท่านต้องแผ่มือออกกว้างๆนะครับเพื่อที่จะรับหน้าดินให้ได้มากที่สุดนะครับ ยกเลยครับ นะครับ ตั้งต้นให้ตรง หันหน้าต้นไปทางทิศตะวันออกได้จะดีที่สุดนะครับ โอเค ต่อไปนะครับเนี่ยดินที่เรากลบนะครับดินที่เรา แกะไอเปลือกถั่วที่เราทำนะครับมันก็จะเข้ามาไปในตัวของมันเลยนะครับ ทำไมต้องนูนนะครับทำไมต้องนูน นะครับ เหตุผลที่ต้องนูนนะครับ มันจะคุมโคนไว้แล้วก็ ทีนี้นะครับน้ำจากซอร่องเดี๋ยวมันก็จะยุบลงไปนะครับเพราะว่าพวกนี้เดี๋ยวเขาจะยุบตัวนะครับ แล้วก็ทำเป็นร่องขอบๆไว้นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับต่อไป นะครับนี่เลย หาง่ายมากเลยนะครับ ต้นไม้ทุกต้นที่เราปลูกลงดินใหม่นะครับเราต้องค้ำเขาไว้นะครับ เราจะต้องค้ำเขาไว้ เพื่อให้เขานะครับ มีความเจริญเติบโตที่ดีขึ้นนะครับ ค้ำไว้อันนี้เราจะค้ำไม่เยอะนะครับเพราะว่า เขา ติดอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่ว่าเราป้องกันไม่ให้เกิดลมเกิดอะไรมาแรงนะครับ เชือกที่ใช้หรือว่าอะไรต่างๆอย่าพยายามใช้เชือกที่เป็นเชือกที่ มัดตายตัวนะครับให้ถ้าเป็นไปได้นะครับใช้ถุงพลาสติกบางๆนะครับนี่โอ้โหมาแล้ว หรือไม่ก็ใช้ เถาวัลย์เครือไม้นะครับมามัดนะครับอันนี้ใช้ถุงพลาสติกมัดไว้นะครับ เพียงแค่ว่าสักอาทิตย์หนึ่งเราก็มาปล่อยเขาออกเพราะว่าพอเขาเริ่มอยู่ตัวนะครับพอเขาเริ่มอยู่ตัว เขาก็จะรากเขาก็จะขยาย นะครับรากเขาก็จะขยายมากขึ้นนะครับ ก็เสร็จแล้วครับนี่คือการปลูก นะครับ แล้วก็ ต่อไปก็คือรดน้ำ นะครับ รดน้ำเราจะรดยังไงนะครับ เราก็ หาอุปกรณ์ข้างๆนี่แหละ <laughs> มีหมดละ มีนะครับผมมีอุปกรณ์ในการรดน้ำอยู่ แป๊บนึงครับ ถ่ายยัง ครับนี่ครับอุปกรณ์รดน้ำผมอยู่นี่ ก็อยู่ใกล้ๆกันเอาน้ำที่ไหนไปดูครับ เอาน้ำจากหนองเลยครับ น้ำจากหนองครับ เวลาเรารดน้ำนะครับอย่าเพิ่งรดเยอะนะครับ นี่รดข้างๆก่อนนะครับเพราะว่าดินเรา ก่อนที่เราจะมาปลูกนะครับเราก็รดเขาเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ น้ำโคกหนองนาครับ หลายคนถามว่าเอ๊ะทำไมไม่มีการใส่ปุ๋ย EM ไม่ใส่อะไรนะครับไม่ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรนะครับ ผมนะใส่ ตั้งแต่เริ่มต้นก่อนที่ผมจะมาขุดหลุมนะครับใส่ไว้ประมาณ2วันนะครับ ใส่ก่อนที่จะไปขุดหลุมเขาเนี่ย เอา EM สดๆนะครับ EM ไม่ต้องปรุงไม่ต้องผสมน้ำนะครับ EM ล้วนๆนะครับ สักขันหนึ่งนะครับเทเลยนะครับเทเลย แล้วดินข้างล่างเขาจะชุ่มชื้นของเขาเองนะครับ เสร็จแล้วพอปลูกเราก็ไม่ต้องลด EM นะครับหลังจาก ปลูกไปสักสัปดาห์2สัปดาห์เราค่อยเอา EM มาเสริมนะครับโอเคเรียบร้อยกระบวนการปลูกต่อไปครับเราไปดู ผมจะปลูก กล้วยนะครับผมจะปลูกกล้วยนี่เอากล้วยมาด้วย กล้วยมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยครับ กล้วยที่ผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับ ส่วนผสมในนี้มีอะไรนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ที่ผมผสมไปเบื้องต้นนะครับก็คือ มีดินนะครับมี มูลสัตว์นะครับมีปุ๋ยไบโอชานะครับแล้วก็ มีเปลือกถั่วนะครับ ที่เห็นนี่คือกองใบไม้นะครับนี่กองใบไม้ผมเอามาเผื่อทำปุ๋ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีแกลบไม่มีเปลือกถั่วแล้วก็ใช้ใบไม้ผสมได้เลยนะครับ แล้วก็มาแล้วก็ผสมต่อเลยครับ ซึ่งผมก็ ผสมไว้เบื้องต้นไปแล้วนะครับ โอเคครับท่านเห็นไหมฮะเปลือกถั่วนะครับ เนี่ยฮะผสมไปเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ ดินเราผสมแล้วแหละนะครับ แล้วก็ ลงเปลือกถั่วนะครับลงเปลือกถั่วด้านข้างนะครับ ขุดหลุมเขานะครับ ต้นพันธุ์ที่เราเตรียมไว้นะครับนี่มาเลย วางนะครับลึกไปไหมถ้าลึกนะครับพยายาม ปลูกนะครับพยายามปลูก ให้เขายกขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่ารากเขาจะได้ไปของหากินเองนะครับ ถ้าเราปลูกต่ำเกินไปเดี๋ยวจะเน่าไปซะก่อนนะครับ ก็เกลี่ยลงเลยครับดินกลบเข้าไปนะครับ ทำร่องไว้ครับ ให้น้ำอยู่รอบนอกถามว่าทำไมเราถึงต้องรดน้ำรอบนอกด้วยที่เป็นร่องนะครับเพราะว่าน้ำจะซึมเข้าไปแล้วทำให้ดินที่อยู่ ด้านข้างนะครับดินที่เราไม่ได้ขุดเนี่ยเขาอ่อนตัวแล้วก็รากไม้เขาจะสามารถที่จะไปหากินได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ เสร็จแล้วเมื่อมันเป็นร่องนะครับ ถ้าเกิดว่า เราไม่มีตัวคลุม เดี๋ยวต้นมะนาวก็ไปคลุมนั่นลืมนั่น รีบแต่จะมาปลูก <laughs> นะครับโอ้ยตายแล้วก็เอาสามารถเอาคลุมไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เวลาเรารดน้ำเข้าไปน้ำมันซึมผ่านอยู่แล้วนะ น้ำมันจะซึมผ่านอยู่แล้ว นะครับ มันก็จะช่วยรักษา หน้าดินนะครับ คลุมดินห่มดินนะครับ ไม่เปลือยดินนะครับ ตามศาสตร์ของในหลวงที่ทรงสอนไว้ทั้งหมดนะครับ ใช้ใบไม้ต่อเลยครับ เราก็จะมองเห็นเหมือนไม่มีร่องเหมือนพวกนี้มีร่องหมดเลยนะฮะเอานี่คลุมไว้นะครับ เอานี่คลุมไว้นะครับ โอเคครับ คลุมไปเรื่อยๆครับ ทางนั้นจะต่ำอยู่แล้วนะครับ น้ำจะไหลไปเอง เราต้องรู้จักภูมิสังคมนะครับ ภูมิประเทศนะครับ ปลูกพืชนะครับ ตามศาสตร์ในหลวงเลยนะครับ ลมมาไม่มีปลิวนะครับ เพราะว่าเขาจะดูดซึมกับน้ำนะครับ เดี๋ยวเราเอาน้ำไปรดตรงนี้ครับ เราก็เอาน้ำในสระนี่แหละครับ เดี๋ยวรอฝนตกอยู่นะครับ ครับนี่คือถ้าน้ำมานะครับ น้ำมาก็จะ มานี่นะครับ นั่นก็เป็นท่อพักน้ำแทงน้ำท่อพักน้ำนะครับ นี่ฮะก็จะมาลงบ่อนี้ก่อนนะครับบ่อนี้ เสร็จแล้วนะครับ พอน้ำบ่อนี้ล้นออกมานะครับ นี่ฮะ พอเขาล้นนะครับ น้ำเนี่ยจะไปสองทางลงมานี่แล้วก็ลงไปนั่นเห็นนะฮะ ตัวนี้ก็จะลงไปต้นมะนาวต้นมะม่วงต้นนั้นนะครับ แล้วก็ น้ำสระตรงนี้นะครับ ก็จะมาเส้นนี้นะครับ เนี่ยผมนี่ก็จะเป็นร่องน้ำนะครับ เป็นร่องน้ำ เขาก็จะมานี่นะครับพอมานี้แล้วนะฮะจะมีทางแยกนะครับ จะมีทางแยก ก็จะไปเต็มสระนี้ก็จะลง เต็มหลุมในครกนะครับ เต็มหลุมครกเขาก็จะไหลไปสระนะครับ ไหลไปสระนะครับ นะฮะแล้วต่อไปก็จะไปถึงโน่นนะฮะถึงทางสีพลาสติกนะฮะเดี๋ยวจะทำต่อไปนะครับ นี่คือระบบน้ำนะครับ